สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้อยู่กับผมเฮียตั้มหำต่ง Channel นะครับก่อนอื่นรับชมอยู่จังหวัดใดแน่ก็คอมเมนต์บอกเนี่ยเด้อครับมื้อนี้กะผมสิมาแจ้งข่าวครับ ผมอยู่อุบลอยู่เดชอุดม อยู่กับออยแสงสินครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ลูกพี่
สิมาแจ้งข่าว ลูกพี่ใหญ่
แจ้งข่าวแล้วลูกพี่ไงตามหาคนหายเลยเดี๋ยวนี้
พี่จอนนี่
เออ
ตามหาคนหายเนาะครับ
พ่อโตเลยเด้
พ่อแล้วบ่อ๋อตอนนี้เฮาก็ได้พ่อโตแล้วเนาะที่ลูกพี่จอนนี่
แม่น
ได้โพสต์ตามหาคนหาย หายออกจากบ้านตั้งแต่เมื่อใดวันที่10
โอ้ออกมานี่เป็นมันเสียเป็น10มื้อเลย
ตั้งแต่วันที่14
แม่นบ่เข้าร้านจอนนี่แซ่บเลย
โอ้โหตอนนี้ก็กำลังเป็นที่จับตามองกำลังตามหาครับ
แม่น
ตอนนี้ผมได้ลูกพี่ ถ้าเบิ่งคลิปนี้ผมก็ได้จับโตไว้แล้วเด้อครับ
ครับตามให้เรียบร้อยแล้ว
คนที่ลูกพี่ประกาศตามหาบ่เข้าบ้านตั้งแต่เมื่อใดวันที่14
อืม
เป็นหยังคือหนีออกจากค่าย คือบ่ไปดูแลกิจการให้ลูกพี่
ดีขอลาออกแล้ว
ฮะ
โอ้
ดีขอลาออกแล้ว
อย่าว่าลาออกจากจอห์นนี่มิวสิกนะ
เออ
ห่วยเจ้าเสีย
ห่วยบ่ได้เลยลูกพี่
ข่อยอยู่ผู้เดียวบ่
ข่อยสิบอกฟังอ้อยแสงสินจะอยู่กับใครอยู่กับเมกอภิสิทธิ์
อยู่กับมิกไม่ดีแล้ว
อ่ะแล้วอยู่กับเมกเขาจะเจ้าเป็นพี่ชายไงเจ้าสิมา
เออ
ทิ้งน้องทิ้งนุ่งได้จังไดเจ้าคิดดีแล้วบ่
กินดีแล้ว
โอ้ยมันบ่แม่นได้สิไปสิมาก็ต้องบอกเพิ่นดีๆแล้วเจ้าหนีออกจากค่ายเฮ็ดหยัง
กินดีแล้ว
ไอ้เราก็เป็นผู้ใหญ่แล้วเว้ย
ห่วยกูจะออกมามันแจงน้อยแจงน้อยสี่แล้ว
ฮะสิมาอยู่กับแจ้งไว้สิ
เอาแล้ว
ตายแล้วลูกพี่สิบ่เครียดดิบ่เนี่ยเป็นหยังเอาเป็นหยังคืออยากมาอยู่กับแก๊ง104เอา
ต้องต้องตำส่งคลิปไปแล้วเบิ่งด้วย
ก็เลยอยากมา
เออ
ถือใจแห้ง โอ้ย เอา
ใจ
จังไดกับค่อยคุยกันกับเพิ่นเออที่มานี่ข่อยฮู้ว่าเลี้ยงกะบ่ไหวบ่ปานใดดอกไหวค่าข้าวค่าน้ำไหวเออมีค่าเซิงล่ะบ่ไหว
ไหว มันเมื่อยน้ำคาเซิ่งนี่แหละ
เออมื้อละ1,500 3,000
มันเมื่อละ1,500 3,000มันใครตี
มื้อนั้นเฮา5,000มื้อคืน
โอ้
เฮ็ดงานหาเงินมาเพื่อหยังนี่
เออ
เพื่อมาจ้างให้เราสี่
เออ
โอ้เลยอยากมาเป็นประธานแก๊ง
เออ
คันว่าไทยคลิปได้กับบ่ได้เด้
มัน
ต้องเอาเจ้าของเขามาเขานำเด้
เออ
เดี๋ยวสิบ่ได้ส่วนแบ่ง
อ๋อที่ว่าผมถ่ายคลิปซุมื้อเนี่ย
เออติดๆแล้วเหรอ
ติดๆเนี่ย
ยันบ่ได้ส่วนแบ่ง
คลิปละ1,500เด้อ
เออ
คลิปละ
เออ
1,500ค่าตัวไอ้สาธิตสุดยอด
เออ
เอาบอกลูกพี่บอกลูกพี่บอกลูกพี่
ผมจะขอลาออกไปอยู่แจงร้อยสีเลย
เออ
อย่างนี้มันไม่ดีบ่
มีดีแล้ว
เออ
การันตีการันตีคลิปจากลูกพี่
เออ อยากเบิ่งคลิปลับไปขอไอ้จอนนี่นะพี่น้องเด้อ
เออ
เออไปขอลูกพี่
โอ้นี่แหละครับปัญหาเป็นยังไอ้สาธิตคือ บ่เข้าค่ายลูกพี่กับจนประกาศตามหา
เออ อ่า
เออ กิจการเพิ่นก็กำลังไปได้ดีเจ้าสิมาทิ้งเพิ่นบ่ได้
เออจะเป็นผู้จัดการร้านน่ะจะไปถีบร้านแบบนี้ลูกน้องเทียนงานจังได
เออ
บ่ได้ บ่ได้อะไร กูขาด กูขาดไป
ขาดบ่ได้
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 เอาจังซี่จังใดก็จังใดแล้วถ้าลูกพี่อนุญาต อาจารย์ออด กะบ่ได้เว้าเล่าเนาะเราก็เป็นอัมพฤกษ์แล้ว ก็คือสิอันนี้บ่ได้บูลลี่หรือบ่ได้ซ้ำเติมแล้วเนาะครับกะเพิ่นแตะกอนเพิ่นเป็นประธานแก๊ง104
ว้ายตะกี้กับเพิ่นผู้นึงแหละ
เออ แม่น
เพิ่นยายวัดเนาะ
สงสัยสิตั้งประธานใหม่บาดนี้ ไอ้สาธิตล่ะบาดนี้
ต้องเปลี่ยนตัวบ่
แม่น
โอ้
โอ้ข้าก็บ่ยังอดอีก
ว้าย
คนยังบ่กินข้าวเซิงอย่างเดียว
คันเว้าเรื่องสีเขาบ่กินก็ได้เออ
เออ โอ้ยเอาอีหลีมันบ่
เอาดีเถอะ
เจ้าเคลียร์ประเด็นไอ้อยู่พยัคฆ์นะพยัคฆ์อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย
เออ
จังหวัดมหาสารคาม
เอาฝ
เออ
ฝากบอกเลย
ากบอกน้องไปน้ำเลย
เจ้าเจอหยัง
กูเจอมิดเลย
เจอบิด
เออ
อีหยังบิด
เออ
พี่น้องอันนี้คือรับเงินไปแล้ว
เรื่องจริง
เออ
เจ้าคือปล่อยป่าแล้วทิ้งเออเจ้าต้องดูแลเพิ่น
เออ
เออ
นี่แหละคำที่มาของคำว่า
อย่างน้อยที
ไม่ใช่พยักแม่พยักแม่
อยู่ว่ายากนั่นอีหยังบิด
ไปยักไปยัก
ชีวิต
เอาพี่น้องคลิปนี้ก็บ่ได้มีหยังมากมายแค่ไอ้สาธิตเนี่ย
มาเปิดตัวประธานไหม
เปิดตัวประธานใหม่แล้วก็ไอ้สาธิตนี่ก็ยังอยู่กับพี่จอนนี่พี่จอนนี่ก็โทรมาบอกว่าเป็นห่วง
ครับอยู่คือเก่าอยู่คือเก่า
เป็นห่วงเป็นหยังคือบ่กลับค่ายยักเทียเพราะแนวเดียว
ติดยัง
นี่
เดี๋ยว เออแล้วก็ขอเจ้าสิไปใส่น้ำนี่ เจ้าสิไปใส่
ขออนุญาตเพิ่น
เออ
ดี ไอ am ผมขอไปเอายากล้วยแข่งกับ ลุงโทนี่กัน
ลุงตอนนี้ครับมืออื่นสิเดินทางไปเพชรบูรณ์เนาะพี่จอนนี่ผมพาไปแล้วเด้กูบ่กลับดอกกูสิไปหาลุงโทนี่ว่าซั่น
เอาไปส่งแล้วไหนบ่เอาไปส่งไหน
ไปส่ง
บ่ลงหอดรถเอา
มืออื่นสิไปภูทับเบิกกับเฮาสิแวะไปหาลุงโทนี่พร้อม
แม่น
ลุงโทนี่ เจ้าเตรียมยาไว้ให้เราเนี่ย
เตรียมยาไว้ไว้ เตรียมหีไว้ ให้ผมด้วย
เอาพี่น้องจำนี่ละโอ้ยจ้องคอยสิบินติดเลี้ยงกันย้อนเจ้านี่ละเอาพ่อจำนี่นะครับน้องหัวมวล
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เรายังอยู่กับพี่จอนนี่ตลอดครับพี่จอนนี่ก็เป็นห่วงโทรมาถามตลอดกินอยู่จังไดผมก็เลยบอกไปว่าบ่เปลี่ยนดอกค่าเข่าเปลี่ยนแต่ค่าหอย
แม่น ไม่ได้ครับ แต่ก็ ถามได้อ้ายตลอดมีหยังก็ส่งข่าวอ้ายตลอดส่งคลิปส่งหยังก็ส่งให้อ้ายตลอด แบบว่าแบบญาติอ้ายแล้วเป็นห่วงไง
ย่านเป็นห่วง
เอออ้ายแล้วส่งกลับมาพร้อมเนี่ย
ถามเบิ่งว่า น้องนุ่งดูแลดีบ่
ดีดี
โดยเฉพาะเรื่อง
เรื่องนี้
เอาพี่น้องมื้อนี้ก็พอไว้ส่ำนี้เนาะครับ การกระทำใดวาจาใดบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยนำเด้อครับเจอกันเพชรบูรณ์ครับ 25 26 สวัสดีครับ
สวัสดี ครับสวัสดีครับ